สิงห์ผงาแอสตันวิลล่าฟอร์มสุดฮ้อนแฮงเปิดบ้านเสือนชนะทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์2-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกประจำนัดที่ 17 โอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าโดยในเกมนี้เริ่มเกมมาทั้งสองทีมก็เปิดหน้าแลกใส่กัน พอนาที 45 ทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าก็ได้เฮ จากทางฝั่งจอห์นแม็กกินแอสซินทางฝั่งมอร์แกนโรเจอร์ซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าออกนำทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์1-0 ในนาที 45 โอ้โหสุดๆจริงๆหลังจากนั้นพวกเขาดีใจได้เพียง 3 นาทีทางฝั่งทีมที่มาเยือนอย่างทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้เฮ จากทางฝั่งดอกูแอซิดทางฝั่งมาเตอุดคุนย่าซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตามตีเสมอทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าด้วยสกอร์1-1 ในนาที 45 บวก 3 โอ้โหสุดๆจริงๆในเกมนี้มี 2 ประตูเกิดขึ้นเพียง 3 นาทีโอ้โหสุดๆจริงๆหลังจากนั้นทั้งสองทีมก็ทำประตูเพิ่มบ่ได้ในครึ่งแรกทำให้จบลงด้วยผลเสมอกันที่1-1 มาต่อในครึ่งหลัง แต่พอนาที 46 ทางทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องเสียผู้เล่นตัวหลักอย่างบูโน่เฟอร์นันเดสที่มีอาการบาดเจ็บต้องเล่นต่อบ่ไหว หลังจากนั้นต้องถอดออกและส่งมาติเนตลงมาแต่ถัดมาในนาที 57 ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ได้เฮอีกครั้งจากทางฝั่งโอลี่วักกินแอซิดในทางฝั่งมอร์แกนโรเจอร์คนเก่าคนเดิมซัดเข้าไป ทำให้ทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่า ออกนำทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งด้วยสกอร์2-1 ในนาที 57 โอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งมอร์แกนโรเจอร์ในเกมนี้ซัดไปแล้ว2ประตูโอ้โหสุดยอดจริงๆหลังจากนั้นทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พยายามจะทวงประตูคืนแต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ทำบ่ได้ทำให้จบลงด้วยชัยชนะของทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าที่เปิดบ้านเสือนชนะทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์2-1 โอ้โหสุดๆจริงๆทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าฟอร์มฮ้อนแหงอย่างต่อเนื่องและเกมนี้เป็นเกมที่ 10 เข้าไปแล้วทางฝั่งสิงห์ผงาแอสตันวิลล่าคว้าชัยโอ้โหสุดๆจริง สถิติหลังเกมทางฝั่งเจ้าถิ่นครองบอลไปเพียง 43% ส่วนทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้พวกเขาครองบอลไปถึง 57% และในเกมนี้ทางฝั่งแอสตันวิลล่าสร้างโอกาสยิง 12 ครั้ง เข้ากรอบ 4 ครั้ง เป็น 2 ประตู ส่วนทางฝั่งทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างโอกาสยิง 15 ครั้ง เข้ากรอบ 6 ครั้ง เป็นเพียง 1 ประตู หลังจากจบเกมทางฝั่งสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่ารั้งอยู่ในอันดับที่ 3 ของตาตารางศึกพรีเมียร์ลีก หลังจากผ่านไปแล้ว 17 นัด มี 36 คะแนน มีลูกได้เสียบวกอยู่ 9 ซึ่งพวกเขาตามหลังทีมจ่าฝูงอย่างปืนใหญ่อาร์เซนอลอยู่ 3 คะแนน และตามหลังทีมฮองจ่าฝูงอย่างทัพเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้เพียง 1 คะแนน ส่วนทัพปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้รั้งอยู่ในอันดับที่ 7 ของตาตารางศึกพรีเมียร์ลีก หลังจากผ่านไปแล้ว 17 นัด มี 26 คะแนน มีลูกได้เสียบวกอยู่ 3